ใช้ชีวิตไม่ลำบากค่ะ แต่มันไม่สวยก็เลยรู้สึกว่าไม่ดี เฮ้ยเวลาเราปัดแล้วทำไมไม่เหมือนช่างทำให้เราวะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องหาวิธีการแล้วล่ะ ตื่นมาตกใจค่ะ ว่าทำไมฉันสวยขึ้น <laughs> ทำไมดูเด็กขึ้น ทำออกมาแล้วประทับใจนะคะ ในสิ่งที่เราได้รับ สวัสดีครับ ไก่วรายุฑมิลินทจินดานะคะ คงจะจำกันได้ ก่อนทำคิ้ว ดูสิคะ ความมั่นใจมันต่างกันนะคะ หลังจากทำมาแล้วเนี่ยดูแลตัวเองรักษาตัวเองอย่างเคร่งครัด พอมีวินัยปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมา ความเต็มที่ความสวยงาม มันมาเกินร้อยกว่าที่เราคิด เดินไปไหนใครก็ถามว่า ไก่ทำไมหน้าเธอเปลี่ยนไปวะ ไปเปลี่ยนไงแกดูดีๆดิ หน้าฉันก็ปกติ เปลี่ยนอย่างเดียวคิ้วไง เออทำไมอะแก มันเรียงกันเป็นเส้นสวย นี่ ADENAA เนี่ยเขามีวิธีการ ไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าสาวไม่ว่าแก่ไม่ว่าเด็ก คิ้วลก คิ้วใหญ่ คิ้วเยอะ คิ้วเล็ก หรือไม่มีคิ้ว ก็เสกขึ้นมาได้ ให้มีคิ้วอย่างที่สวยงาม การที่ละเอียด การที่วิเคราะห์ การที่ตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้ให้ลูกค้า ไม่ใช่เฉพาะไก่นะคะ ทุกคนที่มาทำแบบไก่หมดทุกคน เพราะไก่ดูก่อนแล้ว ถ้าไม่เห็นก็ไม่กล้าพูดให้ฟังว่า เรามาพูดอย่างนี้เรายืนยันได้ว่าของฉันดีจริง ของฉันออกมาอย่างนี้จริง หลับมาพริบตาเดียวตื่นมาสวยเลยค่ะ ADENAA ค่ะ แต่ก่อนนะคะ ก่อนที่ไก่ยังไม่ได้ทำนะคะ เหมือนคนขมวดคิ้ว เหมือนคนแบบคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา พอมาหาที่นี่สิ่งที่ขาดเขาก็เติม สิ่งที่เกินเขาก็เอาออก แล้วก็สร้างให้เราใหม่ บนโครงคิ้วของเราเก่า เสริมสร้างบุคลิกภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยเลย ด้วยคิ้วตัวเดียวนี้เอง เห็นคิ้วไก่สวยแล้ว ตามกันมานะคะ ทำเร็วสวยเร็ว ทำช้าสวยช้าที่ ADENAA ค่ะ
ADENAA ละเอียดทุกองศาเพื่อคุณ